เพื่ออรรถรสในการรับชมการแสดง ประกอบ แสง เสียง ขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน โปรดปฏิบัติตาม ดังต่อไปนี้ งดสูบบุหรี่ตลอดการรับชมการแสดง งดถ่ายภาพด้วยแสงแฟลชในระหว่างชมการแสดง หากต้องการถ่ายภาพ ท่านสามารถถ่ายภาพที่สวยงามได้ในช่วงที่จบการแสดงแล้ว กรุณานั่งชมในที่นั่งที่เจ้าหน้าที่ได้จัดให้เท่านั้น ห้ามเดินเข้าไปในบริเวณพื้นที่การแสดง เพราะผู้จัดได้ติดตั้งระบบไฟฟ้าแรงสูงและเอฟเฟกต์พิเศษไว้ ซึ่งอาจเป็นอันตรายร้ายแรงได้ อย่าใช้แสงไฟหรือฉายไฟระหว่างชมการแสดง ขอให้ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด และอย่าพูดคุยส่งเสียงดังระหว่างชมการแสดง เพราะจะเป็นการรบกวนสมาธิของผู้ชมข้างเคียง คณะผู้จัดงานขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่ปฏิบัติตาม ขอบคุณค่ะ